เนื่องจากพวกเราเป็นพวกตลกบริโภค เราก็เลยจะเอาคุณผู้ชมเนี่ยไปตลกบริโภคกับเราด้วย
ไปบริโภค
เพราะว่าเรามีร้านเก๋ๆ
ค่ะ
นะ อย่างขนมจีนที่จะพาไปเนี่ยไม่ใช่ขนมจีนธรรมดานะจ๊ะจะมาเป็นเส้นสดธรรมดา
ขนมจีนอะไร
อันนี้ก็เป็นขนมจีนนะ แล้ววิธีทำเนี่ยเหมือนโรตีสายไหมเนื้อออกมาเป็นแผ่นกลมๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาม้วนๆแล้วเขาก็มาตัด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 เออ
อืม อืม
แล้วก็มีแกงต่างๆใช่
อ๋อคือสดๆเดี๋ยวนั้นเลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้
แต่ว่ามันหากินยากแล้วก็หน้าตาไม่เหมือนขนมจีนธรรมดา
อืม
อ่ะเป็นยังไง ต้องไปชมค่ะ
ไปค่ะ
นี่แหละค่ะ หน้าตาของขนมจีนเส้นม้วนค่ะ คุณผู้ชมเคยเห็นหน้าตาจริง ๆ หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เราต้องมาถามผู้รู้ค่ะ นั่นก็คือเจ้าของร้านขนมจีนเส้นม้วนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือคุณจีนะคะ เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นขนมจีนเส้นม้วนอย่างนี้ขึ้นมา
คือเป็นขนมจีนสูตรโบราณนะคะ
ค่ะ
ที่สืบสานจากทางภาคใต้ก็จะมีที่เฉพาะนาราธิวาสจังหวัดเดียว
อืม ถ้าพูดถึงขนมจีนเส้นม้วนนี้มันจะมีความแตกต่างจากขนมจีนอย่างอื่นไหมคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะทานเคยทานแต่ขนมจีนแป้งหมักหรือก็ไม่ก็เส้นสดอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อแตกต่างค่ะวิธีการทำแล้วก็แป้งที่ผสม
อืม
จะค่อนข้างแตกต่างแล้วก็ขนมจีนเส้นม้วนนะคะจะเป็นการทำสดด้วย
อืม จะเคยวิธีการพูดง่ายๆคือน่าจะหรือเปล่า วิธีการทำอาจจะเหมือนกับเส้นสด
เอ่อไม่เหมือนนะคะเพราะว่าขนมจีนเส้นม้วนอ่ะใช้การนึ่ง
อืม เออใช้การนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือผ่านน้ำร้อนเหมือนต้นอ่าส่วนเครื่องเคียงอ่าพวกเขาเรียกน้ำยา
น้ำร้อนใช่
น้ำพริกที่มาทานอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแตกต่างจากปกติอย่างเดิมด้วยหรือเปล่า
แตกต่างค่ะเพราะว่าเอ่ออย่างเช่นน้ำยานะคะทางร้านเนี่ยจะปั่นเครื่องเครื่องแกงเอง
อืม
ค่ะก็คือจะเข้มข้นกว่าขนมจีนปกติเพราะว่ามันจะเกาะเส้น
เพราะว่าอะไร อ๋อ
เนื้อเนื้อปลามันจะเกาะเส้นนะคะ
เพราะว่าถ้ามองไปเอาจริงๆนะ ในความรู้สึกเราก็ไม่รู้สึกแตกต่างของความแบบ
อืม
เอ่อทั่วๆไปเรากินขนมจีนเพราะว่ามีทั้งเอ่อพวกแกงเขียวหวานน้ำพริกน้ำยาต่างๆแล้วมีแกงไตปลาแต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือมันต้องเพิ่มความเข้มข้นเข้าไป
ใช่ค่ะมันต้องเข้มข้นเพราะว่าเส้นค่อนข้างที่จะใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นเนื้อปลาต้องเกาะที่เส้นเป็นอย่างดี
ข้างหน้าเนี่ยที่เอามาโชว์เราเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างที่เป็นสุดเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้เลย
อ่าอย่างแรกนะคะก็จะเป็นขนมจีนเส้นม้วนนะคะ
ค่ะ ขนมจีนเส้นม้วน อันนี้ก็จะเป็นน้ำยา
กะทิค่ะอ่าเขียวหวานคอหมูย่าง
กะทิ มีเขียวหวานไก่อ่าเขียวหวานคอหมูย่าง
อาใช่ค่ะเขียวหวานคอหมูย่างแล้วก็ไตปลาแล้วก็น้ำพริกกุ้งสด
อ๋อ ไตปลา อ๋อ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเลือกอะไร
เลือกอะไรแต่ว่าถ้าเป็นสูตรเฉพาะดั้งเดิมก็จะเป็นกะทิอย่างเดียว
อื พอต่อมาอันนี้ก็อย่างว่าเป็นเมี่ยง
เป็นเมี่ยงค่ะ เมี่ยงเส้นม้วนนี่เป็นทางร้านคิดค้นเอง เป็นสูตรเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะที่
เนี่ย
อ่าที่ทำเอง
กำลังจะบอกว่าน้ำจิ้มแบบรสชาติสีแบบ
เผ็ด <laughs>
สีเผ็ดอ่ะ แล้ว
อ่าต่อมาก็เป็น
ก็จะเป็น
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
ที่เอ่อทางร้านผสมเองเหมือนกัน
อืมอันนี้จะเป็นไส้อะไรคะ
ไส้ไก่ค่ะ
ไส้ไก่ก็จะทานคู่กับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ขออนุญาตชิมนะคะ เส้นจะนิ่มมันจะนุ่มด้วย
ค่ะ
นิ่มแล้วนุ่ม
นุ่ม
เราจะบอกว่าน้ำยาอร่อยมากและมาถึงอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำมาจากขนมจีนเส้นม้วนเหมือนกัน นั่นก็คือเมี่ยงนะคะ จะบอกว่ามันร้อนอยู่ในปากมากเลยตอนนี้แต่คืออร่อยมากจริงๆอ่าต่อมา คือเกี๊ยว
เกี๊ยว
คือจะบอกว่าเราตั้งมานี้ก็ไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆ แต่ตอนนี้เกี๊ยวยังกรอบอยู่อร่อยมากเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาลองชิมกับตัวเลยก็ต้องมาที่ร้านขนมจีนเส้นม้วน
ใช่ค่ะ
แต่ต้องถามถึงวิธีการมาว่ามายังไงคะ
วิธีการมานะคะจะอยู่รามคำแหง ยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่ตั้งเป็นอพาร์ตเมนต์นาริชาเพลสค่ะ เข้ามาสักประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ ข้างๆบิ๊กซี
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าอาหารที่นี่นะคะอร่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมจีนเส้นม้วนหรือว่าแกงต่างๆที่นำมาทานคู่กันหรือแม้แต่เมี่ยงต้องบอกรสชาติเด็ดถึงเครื่องของความเป็นอาหารใต้มากๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาทานที่นี่ที่นี่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่เข้ามาที่นี่ใช่ไหมคะ แค่บอกว่ามาจากรายการนารีโซไซตี้ทางร้านลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าเอาละค่ะได้ยินแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะมาทานที่นี่แล้วก็ห้ามพลาดโปรโมชั่นแบบดีๆแบบนี้ด้วย
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงล่ะ น่ากินไหมล่ะ
ที่สำคัญนะเขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับแฟนๆ รายการนารีโซไซตี้ด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องแค่ไปแล้วก็บอกว่าดูจากรายการเรานะเขาก็ลดให้เลยยี่สิบเยอะนะ
อืม แต่ต้องไปนะ ดูแล้วว่ามีความรู้สึกคล้ายๆ ราเมน
Oh, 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 oh.